สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวร้านขนมสไตล์เกาหลีนะครับ ชื่อว่าโอปังเกาหลีเบเกอรี่นะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ในโครงการ Business Park นะครับ หลัง Big C Extra นะครับ ร้านนี้ผมชอบมากเลย ขนมปังอร่อยเยอะมากนะครับ ใครชอบสไตล์ขนมปังญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย มาที่นี่รับรองถูกใจมากๆนะครับ ที่เด็ดก็คือขนมปังครีมชีสกระเทียมนะครับ ร้านนี้นุ่มมากครับ อร่อยมากเลย แล้วก็ยังมีมาการองนะครับ ราคาดีด้วยครับ 40 บาท แต่ชิ้นใหญ่มากครับ เต็มเต็มคำเลยนะครับ แล้วเขาเคลมว่าเขาทำสดใหม่ทุกวันนะครับ อันนี้เป็นขนมเค้กนะครับ สั่งทำได้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับร้านเบเกอรี่ใกล้ๆใน Business Park นะครับ อันนั้นแพงกว่าเยอะครับ ลองมานะครับ วันนี้ผมสั่งไป 3 อย่าง อร่อยทุกอย่างเลย ที่ร้านโอปัง ปิดถึง 3 ทุ่มครึ่งนู้นนะ